แม็กเคยภูมิใจกับงานตัวเองมากๆแต่ดันถูกลดคุณค่าโดยเสียงจากคนอื่นบ้างไหมอันนี้ไม่สวยหน้าปรับตรงนี้ใครก็วาดได้อันนี้เคยได้ยิน
อืมเราไม่เคยรู้สึกว่าคำพูดของคนอื่นสามารถลดคุณค่างานเราได้เลยสำหรับแม็กอะแม็กสำเร็จตั้งแต่ตอนที่วาดเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ศิลปินหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะและวันนี้เรามาอยู่กับแม็กชานะคะ
อุ้ยเขินนะ
ตื่นเต้นเกินเกินมากหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นซีรีส์ที่จะทำให้เราได้ค้นหาตัวเองไปกับอาชีพต่างๆนะคะและวันนี้เราก็มีศิลปินมาอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะเราจะได้เรียนรู้กับอาชีพนี้แบบลงลึกไปเลยเดี๋ยวให้แม็กแนะนำตัวก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะแม็กนะคะหรือว่าชื่อที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันก็คือชื่อว่าแม็กชา
วันนี้หนาวอะ
เข้ามาหน่อยเร็ว
เป็นศิลปินเป็นศิลปิน
เข้ามาหน่อยเข้ามา
<laughs> ก็คือแม็กเป็นศิลปินค่ะทุกคนก่อนหน้านี้ก็ทำ YouTube มาก่อนแต่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ
เฮ้ยทำไมต้องเขิน เอาละตอนนี้เราก็อยู่ใต้ท้องทะเลลึกนะ
อ่ะ ใช่
ใช
ครับ อันนี้ก็เป็น่งานของแม็กหมดเลยนะ
ใช่
ใช่
ครับ
แล้วแม็กวาดรูปมากี่ปีแล้ว
น่าจะประมาณสองพันสิบเก้า
เออสองพันสิบเก้าแปลว่าเพิ่งเพิ่งมาเริ่มทำอย่างจริงจังเลยใช่ไหม
โอ้โหสร้าง
ใช่
ว้าว
เฮ้ยเก่งมากเลยเพิ่ง
ใช่
เราจะเห็นว่าแม็กมาไวมากจริงประสบความสำเร็จไวมากจริงแล้วงานแม็กแบบเต็มไปด้วยจิตวิญญาณและมองเข้าไปแล้วเหมือนถูกดูดอ่ะ
รู้
จริงเหรอ
ก็เลยรู้สึกว่าแม็กเหมาะมากจริงกับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีแจกของด้วยนะคะทุกคนนี่เข็มกลัดน้องชาลอตนะคะมาฝากกันนะคะใครที่ดูคลิปนี้อย่างละเอียดก็จะมีสิทธิ์ได้รางวัลมากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าคำตอบจะอยู่ระหว่างที่เรา
เข็มกัด
คิว แอนด์ เอ กันแต่คำถามจะอยู่ท้ายคลิปจะเป็นอะไรรอดูกันค่ะโอเคคุณแม็กทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเห็นของมิ้นและแขกรับเชิญเท่านั้นนะคะไม่ได้ชี้นำว่าถูกหรือผิดแต่อย่างใดหากใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะคะในเมื่อศิลปะมันไม่ได้อยู่ในปัจจัยสี่แล้วทำไมมันถึงเป็นเรื่องที่สำคัญกับมนุษย์เพราะเราจะเห็นว่าศิลปะอยู่กับเรามาทุกยุคเลย
คือแม็กเราไม่รู้สำหรับคนอื่นแต่ถ้าสำหรับแม็กแล้วแม็กไม่มีศิลปะแม็กว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ได้แต่น่าจะไม่มีความสุขเพราะว่าถ้าสมมติเราตัดศิลปะทั้งหมดออกไปเลยคือแม็กก็มองว่ามันเป็นแบบทุกอย่างเลยอะเสื้อผ้าที่สวยงาม
อ่าจริงทุกอย่าง
<laughs> อาจจะต้องใส่เป็นผ้าสีขาวห่ออย่างเดียวหรือว่า
อืม
อะไรทุกอย่างเลยอะมันจะหายไปเลยอะมันจะกลายเป็นอะไรที่เออที่อันอาจจะไม่จรรโลงใจเออแต่จริงๆแม็กมองว่าศิลปะมันไม่จำเป็นต้องจำเป็นต้องสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำอะจริงๆถ้าสมมติมองย้อนกลับไปในยุคที่แบบว่าเก่าสุดๆเป็นแบบยุคหินอะไรเงี้ย
อืม มัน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 จะเรียบอืมเออจริง อืม
ธรรมชาติมันก็ยังถือเป็นศิลปะถ้าแม็กมองนะแม็กก็มองยังมองว่าเออมันก็คือศิลปะนี่หว่ามันดังนั้นมันไม่มันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าต้องสร้างเหมือนพวกปัจจัยสี่อยู่ที่ว่าเราจะมองและดื่มด่ำคือแค่เราดื่มด่ำกับมันแม็กก็ว่ามันคือศิลปะแล้วอะมันคือความรู้สึกของคนที่มีต่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า อืมอืมอืม เหมือนอะไรให้ดื่มด่ำเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่สำคัญกับมนุษย์ใช่ไหมการได้มองแล้วทำให้เกิดความคิดเกิดจินตนาการเกิดความ
อืม
create หรือสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่ไหม
มันคือความจรรโลงใจแหละแม็กว่านะน้ำไหลอุ้ยเสียงเพราะจังเลยอันนี้คือจรรโลงใจแล้วนี่ก็เป็นศิลปะแล้วอะ
อ่าเข้าใจอืมแม็กน่ารักจังเลย
<laughs> เหมือนเข้าไปอยู่
โอเคงั้นอยากให้แม็กเล่า process ในการทำงานหน่อยว่ากว่าจะมาเป็นรูปหนึ่งรูปนี่แม็กต้องทำอะไรบ้าง
อ่ะสมมติเป็นรูปนี้นะครับ
จริงๆ รูปนี้พิเศษกว่ารูปอื่นหน่อย เพราะว่ามันมี process ที่ต่าง เริ่มจากมีสเกจก่อนเนี่ยเราสเกจแบบว่าไปเรื่อยๆ
อืม
เราชอบวาดรูปเก็บเอาไว้อะเลือกมาว่ารูปไหนที่เราอยากจะเอามาทำต่ออะไรเงี้ย
อืม
เราอยากให้มันเป็นสี
อืม
monochrome ที่มีสีเดียว ปกติแม็กก็จะเอาไปลองลงสีลองวาดให้เคลียร์แบบให้มันคล้ายกับ painting มากที่สุดอะใน iPad ก่อนเพื่อที่จะได้ลองหลาย
อืม
ๆ แบบเนี้ยแล้วพอเราโอเคแล้วอะเราค่อยเอามาทำแบบนั้นใน painting อีกทีแต่ว่าสำหรับภาพนี้เป็นภาพที่แม็กอะไม่ได้ลอง
อืม อ๋อเหรอ
ก่อนใช่แบบว่ามี sketchbook ก็คือเอาลงเลยอะ
ลงเลยว้าว
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยเราตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น เพราะเราอยากให้มันมีความแบบ pure ความรู้สึกของตอนที่วาดมากๆเลย
อืม
แบบไม่ต้องผ่านการคิดเยอะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยแม็กตั้งใจให้มันมีแบบคราบน้ำอะไรต่างๆ เพราะว่ามันคือความหมายของนิทรรศการนี้ทั้งหมดเลยอะทั้งนิทรรศการอะคือทะเลใช่ปะเหมือนทะเลคือห้วงของความรู้สึกทั้งหมดใช่ไหม ส่วนแต่ละภาพก็คือความรู้สึกของเราที่มันเกิดขึ้นจริงๆ
อืม
แล้วมันก็อยู่ข้างในเราอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยภาพนี้ชื่อ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
Deep in My Sea เลย
อ๋อเป็นชื่อนิทรรศการเลยอ๋อ
ใช่ ชื่อนิทรรศการเลย
เราอยากรู้ว่า
ค่ะ
process การทำงานของภาพภาพหนึ่งอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นวิธีของแม็กคนเดียวหรือว่าศิลปินในยุคนี้เขาทำแบบนี้หมด
แม้ว่าเป็นวิธีของแม็กคนเดียวแหละใช่
อ๋อ
บางทีเขาก็ไม่สเก็ตเลยนะ เขาก็ลง canvas ไปเลย บางคนก็สเก็ตก่อน
แสดงมันไม่มีการถูกหรือผิดอะไรเลย
ใช่
ถ้าเราถนัดที่จะ
ใช
ศิลปะ
หยิบ่แปรงมาแล้วคิดเดี๋ยวนั้นเลยแล้วเราก็
ใช่ แม้ว่ามันอยู่ที่จุดประสงค์ของศิลปินเลยว่าเขาอยากจะเล่าอะไร เหมือนอันนี้ก็เล่าเรื่องด้วยความรู้สึกของแม็กอะก็เล่ามันออกไปเลย โดยที่เราไม่ต้องเตรียมภาพให้มันสมบูรณ์แบบ
อ่า
ขนาดนั้นอะเข้าใจไหม
โอ้ยนี่รู้สึกว่าแบบมันมีเสน่ห์ตรงที่คนวาดรูปเป็นอะพอมีอะไรในหัวเขาสามารถเล่าออกมาได้เพราะ
เออ
อืม
เพราะเขารู้ว่าเขาจะสื่อสารออกมายังไงอะ
อืมอืมอืม
แต่สำหรับเราอะ <laughs> เราวาดไม่เป็นเราวาดโดเรมอนอย่างเงี้ยคือมันมันออกมาไม่หมด
เคยพูดอย่างนี้กับที่ห้องเขาบอกว่า
ใครทำให้คุณคิดว่าคุณวาดรูปไม่เป็นจริงมาก
จริงจริง
เพราะทุกคนวาดได้ใช่ไหม
ใช่ เอาก่อนหน้านี้แม็กก็วาดไม่ได้เลยเหมือนกันนะ
อืม อุ้ยต่อไปเด็กชายเอิร์ธไปเดินดูงานศิลปะพร้อมได้เห็นภาพกระต่ายหูตกสีขาวนอนบนก้อนเมฆสีขาวจึงเกิดแรงบันดาลใจให้เด็กชายเอิร์ธกลับไปวาดภาพกระต่ายสีขาวที่นอนอยู่บนก้อนเมฆสีรุ้งเหตุการณ์แบบนี้คือการก๊อปปี้หรือการได้รับ inspiration
มันเหมือนมันมีเส้นบางๆระหว่างสองอย่างเนี้ยมันช้านาน
Copy ถ้าแม็กเป็นแม็กมองจากบริบทนี้เราจะรู้สึกว่ามันคือ inspiration ที่แบบเราไปเจอแล้วเราประทับใจ หรือเราไปเจอแล้วเรารู้สึก spark บางอย่าง
อื ม
ที่อยากจะเอามาถ่ายทอดต่อในรูปแบบของเราอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
สมมติแม็กดูอวตารอะไรเงี้ย แล้วแม็กชอบปลาวาฬในนั้นมาก อยากเอามาวาดต่อในปลาวาฬในรูปแบบของตัวเองอะไรเงี้ย แม็กก็รู้สึกว่าอันเนี้ยก็คือเป็น
อืม
inspiration ให้เรานึกถึงแล้วก็ประทับใจสิ่งนั้น แต่ถ้ามองในอีกมุมนึง ถ้าสมมติว่าผลลัพธ์ที่เด็กชายเอิร์ธวาดออกมา มันดันคล้ายกับอันนั้นมากๆแบบเหมือนพยายามที่จะวาดตามเลยอะอันนั้นก็จะเป็นในเชิงดูเป็นก๊อปปี้มากกว่า
อืม อืมเพราะอันนี้ประวานก็เป็นประวานของแม็ก
แม็กรู้สึกว่ามันคือกระบวนการที่ผ่านเข้าไปในตัวเราแล้วถ่ายทอดออกมาแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ผ่านเข้าไปในตัวเราเลย
อืมอืม
แล้วเราถ่ายทอดออกมาเลยอะอันนั้นอาจจะเป็นในเชิงก๊อปปี้
แล้วสมมุติถ้ามีคนวาดเป็นเด็กผู้หญิงที่มีปลาวาฬอยู่ข้างๆตลอดแต่ไม่เหมือนชาลอตเลยอะแบบเนี้ย
อันนี้ อืม อืม เขาอาจจะชอบปลาวาฬก็ได้นะ จริงๆแม็กก็เห็นหลายหลายหลายงานที่น้องๆเขาแบบว่าวาดตามเราเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้แม็กก็วาดรูปเหมือนคนอื่นมาก่อนหมายถึงว่าสมมติแม็กชอบมินแม็กก็เอามินไปวาดรูปอย่างเงี้ยมันมันเหมือนกันในในในมุมของเราที่แบบว่าเราเจอแล้วเราประทับใจแล้วก็ไปวาดใช่คิดว่าวันหนึ่งแบบว่าถ้าสมมติว่าเขาอยู่กับตัวเองมากพอแล้วรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
อืม อืมอืม เอ้ยอืมอืม
มันจะออกมา
อืมอืม
โดยการที่มันเป็นเขาเองเออ
อืมอืมอืมจริงจริง
ใช่ใช่
แล้วอะไรคือเกณฑ์การตัดสินว่ารูปไหนสวยหรือไม่สวยอ่ะ
อันนี้ไม่มีเหมือนเหมือนเรามองว่าผู้หญิงคนนี้สวยผู้ชายคนนั้นหล่ออะไรเงี้ยมันเหมือนความชอบถ้าให้เห็นง่ายๆอาจจะเป็นเรื่องสีก็ได้สีที่มันไม่ไม่ไม่มีในโลกเลยว่าสีไหนสวยที่สุดถูกป่ะ
อืม อืม อืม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 จริงจริง
อยู่ที่ว่าใครจะชอบสีอะไรดัง
อืม
อืมทุกคนก็มีรสนิยม
นั้นมันก็ มันเหมือนกันเลยหมายว่ามันก็เหมือนงานศิลปะแหละว่าอยู่ที่ว่าคุณจะชอบอันไหนมันมีแค่ความชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจแค่นั้นแหละเพราะมันคือความจรรโลงใจมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล
อืม อืมอืม คือหมายถึงว่าภาพอาจจะไม่จำเป็นต้องเนี๊ยบที่สุดอะไรที่สุดแต่ว่าถ้ามีคนเห็นเราชอบก็คือจบ
อืม อืม ใช่ เพราะบางคนก็ชอบแบบเนี่ยชอบที่มันไม่เนี้ยบเนี่ยแหละ
อืม
บางคนก็ชอบที่มันเนี้ยบจังเลยอะไรเงี้ย
อืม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 
ก็แล้วแต่เลย
อ่า
อืมไม่จำเป็นต้อง
อืม
perfect
อืม
แสดงว่าการพูดว่าสวยหรือไม่สวยไม่ควรเกิดขึ้นในงานศิลปะถูกไหมเรามีแค่ชอบไม่ชอบจะดีกว่า
อ่า
เราเข้าใจถูกปะ
ไม่แม็กว่าพูดแม็กว่าพูดได้นะ
แต่มินเห็นแล้วมินก็รู้สึกว่าสวยอ่ะ
แต่หมายถึงว่ามันเป็นความสวยจากเราไง
อืม
แต่ถ้าเราบอกไม่สวยเลย
อืม
อ๋อ
มันก็เป็นไม่สวยของ
คิดคิด
opinion ของคนนี้อะไร
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปแล้วภาพภาพหนึ่งจะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
โอ้อันนี้คิดว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลย
เราตั้งราคาเองได้เลยไหม
จริงๆก็ตั้งได้นะแม็กว่ามันอยู่ที่ความพอใจของศิลปินเป็นหลักก่อนว่าแบบเออเราพอใจไหมบางคนน่ะไม่อยากขายชิ้นนี้จริงๆอยากเก็บไว้เขาก็จะแบบอาจจะตั้งสูงๆไว้แบบว่าถ้ากล้าจริงอ่ะเอามาดีเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเอาไป
อื ม อืม อ่าแล้วเขาเขาก็จะดูแลรูปเราดีด้วยใช่ไหมอืม
อะไรอย่างนั้นใช่มันเหมือนบางคนอาจจะสนใจเรื่องของการที่จะเติบโตไปยังไงด้วยอะไรอาจจะวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะราคาเท่านี้ก่อนนะแล้วค่อยจะเติบโตหรือ
อืมอืมอืม อ๋อ
คิดว่าแล้วแต่คนสังคมที่อยู่ตำแหน่งงานที่ไปจัดแสดงหรือว่าแบบอยู่ในฐานคนแบบไหนใครเป็นคนดูหรือเออประสบการณ์อายุงานหรืออะไร
อืมอืมอืมอ่าประสบการณ์
ชื่อเสียงมีผลไหมกับ
อะไรอย่างนั้น คิดว่ามีผลเพราะว่าชื่อเสียงอ่ะมันตามมาด้วยการที่คนรู้จักเยอะพอคนรู้จักเยอะคนก็มีสิทธิ์ที่จะชอบงานมากขึ้นดีมันก็เยอะขึ้นไปด้วย
อืม อืม ดีมานเยอะอืม อืม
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 แล้วเหมือนเคยได้ยินมาว่าถ้าอายุน้อยจะต้องตั้งราคาต่ำกว่าอันนี้
ก็มีผลจากที่อยู่ในวงการอ่ะก็คิดว่ามันเป็นหนึ่งปัจจัยที่ที่ช่วยในการคิดราคาได้ด้วยเพราะว่าหลายๆคนที่เขาซื้องานอ่ะเขาจะมองว่าศิลปินคนนี้สามารถวาดงานไปได้อีกมากแค่ไหน
อืม อ๋อ
สมมติว่าอะไรเขาเรียกอะไรอายุขัยมนุษย์ <laughs> เรายังมีเวลาอีกแบบว่า
<laughs> แบบ สร้างผลงานได้อีกเยอะแน่นอนอืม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 
สี่สิบห้าสิบปีอะไรเงี้ยงานจะมีตอนระยะเวลาที่เหลืออยู่อีกเยอะอะไรเงี้ยแต่บางคนที่เขาดูแบบอาจจะอายุเยอะมากแล้วเขาอาจจะวาดอีกไม่เยอะแล้วอะงานมันก็จะดูแบบ
อืมอืมอืม ราคาสูงหน่อยอืม
ใช่ไม่มันเหมือนกับว่าเอ่อศิลปินก็มีร่างกายเป็นต้นทุนเหมือนกัน
อืมอืมเฮ้ยจริงปวดหลังไหม
ใช่ใช่ ปวด
<laughs>
แขนกับหลังปวดอะไรมากกว่ากัน
ปวดแขนมากกว่า
จะเห็นได้ว่างานศิลปะจะมีราคาค่อนข้างสูง หากวันนี้เรายังไม่มีทุนทรัพย์เราจะสามารถเสพงานศิลปะได้ด้วยวิธีไหนบ้าง เดินมาดู Solo Exhibition
ใช่ ใช่
ของ
Deep in Mind C ได้
งานนี้เข้าฟรีนะคะทุกคน
เราสามารถมาเสพได้เลย
ใช่ แม้ว่าการเสพงานศิลปะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแต่ว่าการครอบครองต้องใช้เงิน
อืม อ่าใช่ ถ้าเราจะครอบครอง
อ่าพูดได้ดี
แบบอยากเห็นมันทุก่เช้าในห้องนี้
ใช
อันเนี้ยต้องใช้เงิน
ใช่
จะบอกว่าบางทีเงินก็ซื้อไม่ได้นะของไม่ขาย
<laughs> ใช่ จริงๆมินรู้สึกว่าศิลปะมันมีอยู่รอบตัวเรานะ
อืมอืมอืม
มินจะชอบพูดบ่อยมากเลยเรื่องบันไดอะ
เพราะว่าถ้าคนไม่ครีเอทีฟอะเราจะไม่สามารถ double พื้นที่ได้เลยอะแบบมีแปดชั้นอะไรเงี้ยมันก็ double ไปแบบนี่ว่าบันไดเป็นเรื่องที่เจ๋งมากแล้วมันคือศิลปะอย่างหนึ่ง
ก็ได้ก็ได้
คนอาจจะ
ได้
ได้
เขาอาจจะแบบก่อนหน้านั้นที่มันยังไม่มีบันไดอาจจะเป็นการฝันว่าแบบเฮ้ยอยากขึ้นไปอยู่ตรงนั้นจัง
ได้จริงๆโอ้ใช่ไหม
อ่า ก็เลยมีบ้านต้นไม้
เออ
ก่อน
อ๋อนี่เลยรู้สึกว่าแบบศิลปะมันมีความสำสำคัญตรงเนี้ยคำวิจารณ์งานศิลปะคนอื่นแบบไหนที่ควรหยุดพูดได้แล้ว
โอ้อันนี้แม็กว่าอยู่ที่เจตนาด้วยเพราะจริงๆแม็กเจอบ่อยเหมือนกันนะพูดเขาพูดทำไมวะเขาพูดเพื่ออะไรนะแม็กก็พยายามว่าคนที่เขาพูดเขามีเจตนาอะไรเพื่อที่เราจะได้แบบเข้าใจเขา
อืม
เขาอาจจะหมายถึงว่าพูดเพื่อให้เราพัฒนา
ก็อาจจะใช่
อืมอืม
แก้ไข
ใช่
อืม
ไหม
ใช่อันนั้นเราก็เราก็พยายามคิดว่าแบบเอาเขาหมายถึงแบบนั้นใช่ไหมหรืออะไร
อืม
หรือว่าเขาแค่วิจารณ์เราเฉย
เงี้ย อันนี้ก็อยู่ที่เจตนา
ใช่อยู่ที่เจตนาแต่ว่าคิดว่าไม่ควรพูดด้อยค่าใครเพราะว่าถ้าแบบเขาถึงขั้นทำงานออกมาโชว์
เฮ้ย
อืม
แล้วเขาต้องมีความภูมิใจในมันประมาณนึงไม่ชอบไม่ผิดแต่ว่าแบบอย่าอย่าเดินเข้ามาแล้วพูดว่าอันนี้ไม่สวยหน้าปรับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันจะมีคนแบบนี้หรือเปล่าสมมติรูปนี้มันล้านหนึ่งแล้วเราเดินมาบอกล้านหนึ่งจริงเหรอ
อะไรพี่
อืม
อะไรแบบเนี้ยเอามีเหรอ
มี
อืมเคยได้ยินแบบใครก็วาดได้อันนี้เคยได้ยิน
ก็ว่าดิ
ใช่ ว่าเลย
<laughs>
แต่แบบแม็กไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันแบบต้องห้ามอะไรเงี้ยหมายว่ามันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะมารยาท
แม็กแม็กรับได้ทุกอย่าง
แม็กไม่ได้รับได้ทุกอย่าง
แต่เข้าใจได้
ไม่ไม่เข้าใจ
เข้าใจได้ว่าคนนี้เขา
เอาเอ้ย
แม็กรู้สึกว่าเราไม่สามารถไปห้ามใครไม่ให้พูดอะไรได้อะเขาจะอยู่ที่ว่าเราจะรับมาหรือเปล่า
แต่มินว่ามัน sensitive เพราะว่าศิลปะมันก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นบางอย่างด้วย
ใช่ใช่
อืม
อืมแต่เราควรกรองมันก่อนที่จะพูดอืม
ใช่ แม็ก
ก็พูดดีๆแล้วกัน
ไม่ได้รู้สึกว่าห้ามไม่ชอบหรือห้ามห้ามมีความคิดเห็นนะสมมติว่าแบบรู้สึกว่าอ๋อตรงนี้ไม่น่าเป็นประวัติเลยน่าเป็นตัวอื่นอันเนี้ยก็เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้
อืม อืม
อ่ะถ้าสมมติเราไปพูดเฮ้ยแม่งได้เป็นปลาโลมาถ้ากูว่าเป็นปลาโลมานะสวยกว่านี้อีกอันเนี้ยไม่ควรถูกไหม
อ่าใช่อันนี้มีความเห็นได้ในหัวแต่การเดินไปแล้วบอกแม็ก
เออมามาบอกแม็กทำไมงั้นนะ
มันอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ใช่
ปลาโลมาดิถ้าเป็นเราเราว่าปลาโลมา
<laughs>
พี่ก็วาดแล้ว
ปั่นจังเลยอ่ะ
นี่นี่
ๆเออที่พูดมาว่าแบบรูปนี้ร้านจริงๆเหรออะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเรามองเห็นได้ชัดก็คือรูปของแจ็คสันโพล็อก
อืม ที่มันเป็นศาสตร์สีสะบัด
ที่มันจะเป็นสาดสีเฉยๆ
ขึ้นรูปครับ
อื
เลย
ม
ใช่
และรูปมันใหญ่มากและรูปแบบประเมินค่าไม่ได้
แพงมาก
มันแพงมาก
แล้วมันก็จะชอบมีคนมาแบบพูดว่าใครๆก็ทำได้เอาสีมาสาดอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องศาสตร์สีอ่ะ
เออ
แสดงว่าศิลปะเรามันสร้างให้เกิดจินตนาการของแต่ละบุคคลอยู่แล้วไอ้อีกที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกระต่ายที่บ้านเลย
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่
มีอะไรแบบนี้
เรารู้สึกดีซะอีกที่เขามีการคิดต่อจากรูปของเราได้อะ
อืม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 
อ่าโอเคเอ้ยมันก็ชัดนะว่าอะไรที่ไม่ควรทำ
ใช่ ใช่สรุปเลยก็คือเจตนา
อืม อืม
เจตนาสำคัญสุดไปต่อจุดเปลี่ยนของการเป็นคนวาดรูปสู่ศิลปินที่สามารถทำรายได้หาเลี้ยงชีพได้คืออะไร
จริงๆอันนี้แม็กก็พยายามมาเหมือนกันว่ากว่าที่จะเราจะมาอยู่ตรงจุดที่เราสามารถเอาเงินจากการวาดรูปเลี้ยงชีพได้จริงๆอ่ะ
อืม อืม
มันก็ใช้เวลาแต่แม็กว่าคิดว่าเส้นทางเดินของแต่ละคนน่ะมันต่างกัน
อืม
เพราะว่าเส้นทางของการเป็นศิลปินน่ะมันมีเยอะมากเลย แบบศิลปินที่สร้างงานศิลปะแล้วจัดแสดง หรือเป็นศิลปินที่สร้างงานศิลปะแล้วขายอย่างเดียวก็มีเหมือนกัน นักวาดภาพประกอบหรืออะไรเงี้ยแม็กก็มองว่าเขาเป็นศิลปินนะ คนเป็นศิลปินแล้วทำช่องให้คน subscribe แล้วเขาก็มีรายได้จากการที่คนมา
อืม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  โอ้มันมีหลายทางมากนะ
สนับสนุนใช่ มันมีเยอะมากแบบก็เลยคิดว่ามันอยู่ที่ว่าทางไหนคือทางที่ศิลปินคนนั้นสนใจ แล้วก็ไปในทางนั้นอะแต่ว่ากว่าที่มันจะไปถึงทางนั้นได้อะแม็กเข้าใจมากๆว่าบางหลายๆคนจะท้อไปก่อน มันเหมือนกับว่าพอศิลปินใครก็เป็นได้ ก็เราก็ต้องสู้กับตัวเอง แล้วเราก็ต้องสู้กับคนทั้งโลกด้วยอะแรกๆที่แม็กวาดรูปอะแม็กมีความฝันว่าอยากจะเอางานศิลปะเป็นสิ่งที่เลี้ยงชีพเราได้ใช่ปะแต่มันเป็นไปได้ยากมากเพราะเราไม่รู้เราจะต้องทำยังไงแม็กไม่รู้ไม่รู้จักใครในวงการศิลปะเลย
อืม อ๋อ
เป็นคนที่ไม่ได้เรียนทางด้านนี้ยิ่งไม่มี connection เลยเหมือนกัน เราก็ได้แต่แบบวาดรูปแล้วโพสต์ลงเพื่อเป็นการบอกให้คนรู้ว่าเราทำตรงนี้นะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าระหว่างนั้นอะเราก็เลี้ยงชีพด้วยการที่แบบทำอย่างอื่นแบบ YouTube อะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าจะให้เราอะมีเงินพอกินอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็แบบมีเงินมีเวลามาทำตรงที่เราชอบได้
อ่า อืม
ก็ทำแบบนั้นมานานอยู่เหมือนกันกว่าแบบคนจะเริ่มเห็นแล้วก็คนจะเริ่มแบบให้โอกาส
เฮ้ยแต่เพิ่งรู้ว่ามันไปได้หลายทางมากเลยนะ
แม้ว่ามันอยู่ในทุกทุกสายได้อะ
อืมก็คือหาทางที่เหมาะกับเรา
art อะ ใช่ใช่
ถ้ามันจะเป็นอาชีพเราไม่สามารถนั่งอยู่ในห้องแล้วก็วาดแล้วไม่ให้ใครเห็นนะ
อ๋อ
เราต้อง present ออกมาด้วยคือแม็กก็หาทางที่จะ
อื
present
ใช
ม
มันออกไป่ให้คนเห็น
อ๋
ใช่ใช่
ผ่าน
อ
ใช่
อะไรก็ตาม YouTube หรืออะไรที่แม็กทำทั้งหลาย
เกี่ยวไหม
คิดว่าเกี่ยวเพราะว่างั้นถ้าสมมติว่าเขาไม่รู้เขาแล้วเราจะเอางานมาจากไหนเข้าใจไหม
เออจริงการเอา
เออ
เข้าใจไหม
ตัวเองออกไปสำคัญมากเลยนะ
เออ ไม่ว่าไม่ว่าจะด้านไหนเลยนะสมมติว่าเราจะเป็นงานที่รับจ้างคนอื่นเราก็ต้องให้เขาเห็นผลงานก่อนถึงเขาถึงจะมาจ้างเราหรือว่างานที่เราทำออกมาเองแล้วให้คนอื่นซื้ออันเนี้ยก็ต้องคนอื่นก็ต้องเห็นเหมือนกันคือ
อืมอืมอืม
คีย์หลักมันคือการที่ให้คนอื่นเห็น
สำคัญการ present สำคัญมาก
อืม จริงจริงจริงงาน
อืมใช่
present สำคัญมากใช่ความยากที่สุดคือคือการเอาความมั่นใจตรงนั้นขึ้นมานี่แหละแบบมั่นใจพอที่จะบอกทุกคนว่านี่คือชาลอตชาลอตเพิ่งเกิดยาก
อืม
แต่ก็ทำได้นะเห็นไหมก็พูฟเราว่าทำได้จริงๆทั้งทั้งสองอ่ะจะมีแบบมีความอย่างเงี้ยสมมติยืนตรงกลางอ่ะแล้วค่อยๆไหลออกไปอย่างเงี้ย
เหมือนกันนะ ใช่ แม็กเคยภูมิใจกับงานตัวเองมากๆแต่ดันถูกลดคุณค่าโดยเสียงจากคนอื่นบ้างไหม
อืมอันเนี้ยไม่เคยเราไม่เคยรู้สึกว่าคำพูดของคนอื่นสามารถลดคุณค่างานเราได้เลย
เฮ้ยว้าว
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยแต่แค่รู้สึกไม่ดีเฉยๆว่าแบบมันยังดีกว่านี้ได้ไหมหรืออะไรอย่างนั้นนะแบบมันก็อยากพัฒนาแต่แค่เรารู้สึกว่าด้วยการที่เราทำมาแล้วจบลงตรงเนี้ยคุณค่ามันคือเท่านั้น
ว้าว อืม
เฮ้ยเก่งมากเลยนะแม็ก
คุณค่าคือ process แล้วก็ผลลัพธ์อะ
คือมัน
เราไม่ได้รู้สึกว่าคุณค่ามันจะเกิดขึ้นจากปัจจัยของคนอื่นเลยอะ
อืมเออไม่ใช่ว่าคนชมปุ๊บคุณค่าเพิ่งแบบเพิ่งมาอ่
ใช่ ไม่ใช่
มันมาตั้งแต่
า เฮ้ยชอบ
มาจากแม็กแล้ว
ใช่
มากเฮ้ยดีมาก
แม็กอะเคยพูดไหนๆไม่รู้จะไม่ได้แล้วตอนให้สัมภาษณ์มั้งว่าแบบสำหรับแม็กอะแม็กสำเร็จตั้งแต่ตอนที่วาดเสร็จแล้วแล้วดังนั้นการชอบไม่ชอบของคนอื่นนะมันคือไม่มันไม่ได้ถูกนับรวมกับคุณค่าของงานของแม็
อืม เฮ้ยขนลุกเลยชอบมากเลย
อืมอืมอืมอุ้ยอันนี้ดีมากชอบเฮ้ยชอบมากเลยมันไม่ควรมีอะไรมาลดคุณค่าได้เลยอะมันมันมีคุณค่าในตัวมันเองอยู่แล้ว
กอะไรเงี้ยเออ อืม ใช่
แต่ feel อย่างนี้ก็คือแต่เราสามารถรับไปพัฒนาได้
ใช่
อ่าใช่
แต่ไม่ไม่ได้มีอะไรที่มากระทบทำให้
ใช่
อ่า
เรารักมันน้อยลง
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
สิ่งนี้อ่
อืม
เรารู้สึกว่าแบบยังไงเราก็ยังรู้สึกกับมันเหมือนเดิมเท่าเดิม
า
process ที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นความทรงจำหรือแบบภาพที่เราคิดมามันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอ่ะเออ
อืมอืม
มินรู้สึกว่าเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นมากๆด้วยนะเพราะว่าถ้าถ้าเราให้คำพูดคนอื่นมาด้อยค่างานเราได้เดี๋ยวงานเราจะแบบไปเรื่อยๆเลยอะเปลี่ยนเป็นอันนู้นอันนี้ไปเรื่อยๆอุ้ยมันดูเป็นอาชีพที่ต้องอยู่กับแบบเสียงคนรอบข้างเยอะเหมือนกันนะ
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่
งั้นเข้าคำถามสุดท้ายเลยดีกว่าอะไรคือคุณสมบัติของคนที่เหมาะจะเป็นศิลปิน
จริงๆแม็กอะรู้สึกว่าศิลปินมันมีความหลากหลายมากแม็กมองว่าจุดเชื่อมโยงของศิลปินน่าจะมีอย่างหนึ่งที่เชื่อมโยงกันก็คือการที่เขาเป็นตัวเองเพราะถ้าไม่สามารถเป็นตัวเองได้มันก็จะไม่สามารถที่จะแตกต่าง
อืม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 
ได้หรือว่าแบบมีผลงานของตัวเองได้หรืออะไรอย่างนั้น
อืมอืม
คิดว่าการเป็นตัวเองอะสำคัญแต่ว่าอย่างอื่นมันเป็นเรื่องแบบคิดว่ามันคือเรื่องที่ประกอบกันให้เป็นตัวเองนั่นแหละ
อืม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 
เออก็เลยแบบน่าจะแล้วแต่แล้วแต่คน
ความมั่นใจในตัวเองสำคัญไหมมั่นใจที่จะเอาผลงานตัวเองออกมา
มั่นใจสำคัญนะเพราะถ้าไม่มั่นใจก็น่าจะไม่ไม่เกิดการแสดงงานหรือการที่ให้คนเห็นงานเลยด้วยซ้ำอาจจะแบบเก็บหมดเลยไม่มีใครเคยเห็นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม
คำถามสุดท้ายจบมีอย่างหนึ่งที่อยากทำอ่ะเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยอยากให้แม็กพาทัวร์ที่เนี่ยแบบ
จริง อะไร
ได้
สั้นๆแล้วก็คร่าวๆว่าทุกคนจะได้เห็นอะไร
เฮ้ย อุ้ย
ได้
บ้าง
อุ้ยอุ้ย
อ่าเอาไหม
ได้ได้
โอเคโอเคโอเคเป็นมาที่นี่เป็นรอบที่สามแล้วทุกคนมาอีกรอบก็แบบอ้ามันน่ารัก
อุ๊ย <laughs> อยากฟังความเห็นมิ้นบ้างเหมือนกัน
จะพูดจริงๆเลยนะว่าเราอะพยายามจะไม่มองเพราะว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกปิ๊งมากว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับกำแพงบ้านเรามาก
<laughs>
พูดยังไงดีอะรู้สึกว่ามันเป็นความอ่อนโยนที่ควรอยู่ตรงกำแพงตรงนั้น
อืม
ไม่มันให้ความรู้สึกว่าถ้าเราเห็นชาลอตกับปาวานเนี่ยเราจะมีความรู้สึกดีๆ
จริง จริงจริงจริง
ตลอดทุกครั้งที่เดินมา
คือสิ่งที่แปลกมากเพราะว่าชาลอตอะจะทำหน้าเศร้าแต่มันทำให้เรารู้สึกดีอะมัน
เราชอบการกล้าแสดงอารมณ์ของชาลอตเราว่ามันโอเคที่จะมีน้ำตานิดนึงมีอะไรอย่างเงี้ย
มัน ว่ามันพูดไม่ถูกมัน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 อ่อนโยนอะ
นะ
มันน่ารักโอเคก่อนไปวันนี้ให้แม็กพาทัวร์นิทรรศการนี้หน่อยดีกว่ามีทั้งหมดกี่ห้องดีกว่า
อืม เรา มีทั้งหมดสามห้องแล้วเราก็ตั้งชื่อแต่ละห้องไว้ด้วยห้องเนี้ยชื่อห้องว่า
อ่า
Sunlight ซึ่งมันมาจากโซนผิวน้ำของทะเลใช่
สไลด์ อ่าแบบตอนตื้น
ใช่ห้องนี้ก็แบบว่าเราวาดมีแบบทรายอะไรอย่างงี้ด้วยให้มันยิ่งดูแบบเป็นชายหาด texture เหมือนทราย
ๆน่ารักมากเลยชอบความนุ่มนิ่มของรูปนี้
อันนี้ก็เป็นโซนที่เราทำเป็นแบบ alphabet เราอยากให้ตรงเนี้ยเป็นโซนที่แบบคนมายืนทายอะว่ามันคืออะไร แล้วก็ลุ้นว่าที่ยังไม่มา คอนเซปต์ก็คือโลกของชาลอตทั้งใบอะมันคือสัตว์ทะเลอะเพราะว่าเราเราเหมือนเราเปรียบเทียบ
อืม
A ถึง Z อะมันคือโลกทั้งใบ ที่ไม่ว่าเราจะเรียกอะไรก็ตามมันจะขึ้นต้นด้วย
อืม
A ถึง Z ไปต่อไปต่อ อันนี้แบบสิ่งที่ชอบตรงนี้มากเลยก็คือกรอบรูปอะไม่รู้ว่า
กบน่า
เออ
สังเกต
รัก
เออชอบเหมือนกัน
กันไหมว่าแบบกรอบรูปแบบเราตั้งใจดีไซน์ให้มันเป็นส่วนเติมเต็มให้นิทรรศการมัน
ชอบ
มันเป็นเรามากมากขึ้นมากๆเลย
ชอบชอบมาก
ก็ต่อไปเราจะพาทุกคนนะคะ เข้าสู่
Diving into Midnight
โอ
Midnight
Zone
้ถ่ายในกล้องก็สวยมากเลยอะ
สวยสวยจริง
นี่ก็คือโซนที่เหมือนเราดำน้ำลงมา แล้วก็ลึกขึ้น มีคนแบบมาที่นี่อ่ะแล้วก็พิมพ์ story มาหาแม็กเหมือนเขาลงแล้วเขาก็บอกว่าก่อนที่เขาจะเข้ามาเขากลัว เพราะเขาเป็นคนกลัวทะเล
อ๋อ
แล้วเขาแบบรู้สึกว่าที่นี่มันเหมือนเป็นทะเลจริงๆแล้วเขารู้สึกกลัวอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าเขาบอกว่าเพราะว่าภาพอะต่างๆอะทำให้เขากล้าที่จะเข้ามา
อืม โอ้ย
มันมันดูอบอุ่นหรือแบบมีคน
ใช่ใช่ใช่มันมีความอ่อนโยนอะ
อะไรอย่างนั้นอะ
จริง
แต่นี่คือผู้พิทักษ์ของที่นี่นะโอ้โห
เออผ่อนคลายจริงๆอะ
จริงๆภาพนี้แบบแม็กตั้งใจให้มันเหมือนประตูซุ้มโค้ง
อ๋อเฮ้ย
อ๋อ
หลุดออกมาเลย
ไม่แล้วเป็นเป็นมีแสงอะพี่เอิร์ธอ๋อมันเป็นประตู
นี่เห็นไหมมันไม่ใช่แค่การวาดรูปนะมันมี
ใช่ ใช่
detail อืม
มุมห้องก็จะหายไปอะไรเงี้ยเราพยายามทำทุกอย่างให้มันโค้งให้เหมือนเราอยู่ใต้ทะเลจริงๆอ่ะแบบทุกอย่างมันแบบ
อ่า เพิ่มความมนใช่ไหม
ใช่
ชอบรูปนี้มากเลยหัวเปียก
ก็คือรูปนี้นะคะ ชื่อรูปว่า imaginative encouragement คือมันคือเป็นรูปที่เหมือนแม็กเปรียบเทียบว่าออก้าคือกำลังใจของเรา
โอ้เป็นกำลังใจ
ที่ ที่เราแบบตอนที่เรารู้สึกแย่อะไรเงี้ยเราก็มองหากำลังใจจากใครสักคนที่บางทีมันอาจจะไม่มีแต่เราก็สามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้ในจินตนาการ
อ้าว แล้วถ้างั้นออก้ามีจริงไหม
หมายถึงว่ามันอาจจะมีจริงแต่มันไม่ได้เป็นกำลังใจของเราจริงๆในชีวิตจริงแบบนั้นแบบออก้าไม่ได้มาบอกว่าสู้ๆนะแม็กอะไรเงี้ยแต่เราแต่เราอยากได้ภาพนั้นไงว่าแบบสู้ๆนะแม็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสร้างมันขึ้นมา
อ๋อ <laughs> อ๋อ อ
เป็นกำลังใจในจินตนาการบางทีเรามองหากำลังใจจากภายนอกอะจนเราลืมมองหากำลังใจจากตัวเองต่อให้มันไม่มีคนภายนอกมาให้กำลังใจเราเราก็สามารถให้กำลังใจตัวเองได้
ืม อ่าจริง
ใช่ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของภาพนี้
เอ้ยจริงมากเลยชอบพูดว่าคนที่เราสามารถกอดได้ไวที่สุดคือตัวเองเพราะว่า
อืม ใช่
ใช่ป่ะ
อ่ะชื่อรูปอะไรนะแม็กขออีกที
<laughs> ชื่อรูปก็คือ imaginative encouragement ค่ะกำลังใจในจินตนาการ
ห้องนี้
มาถึงห้องสุดท้าย
เย้
ห้องนี้คือ Abyssal Zone นะคะ ก็คือเหมือนเป็นก้นบึ้งที่สุดของจิตใจของเรา ทั้งนิทรรศการมันคือตัวเราใช่ไหมที่คนค่อยๆทำความรู้จักเข้ามา แล้วพอในสุดก็คือเหมือนกับก้นบึ้งของของเราที่เราอยากให้ทุกคนลองลองมาเยี่ยมดู ซึ่งอันเนี้ยแม็กยกเหมือนโซนที่เราวาดรูปที่บ้านอะมา แต่เพราะว่าเรารู้สึกว่าสำหรับแม็กอะที่ที่เราเป็นตัวเองมากที่สุดอะคือห้องนอน ห้องนอนคือห้องทำงานของแม็กด้วยนะ แม็กก็เลยดึงตรงนั้นออกมาเพราะอยากให้ทุกคนรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นจริงๆตอนที่เราอยู่ในห้องนอนของเราเลย
และนี่ก็คือการทัวร์นิทรรศการของแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ
นิทรรศการของแม็กนะคะ Deep in My Sea จัดที่ River City ชั้นสองนะคะ จัดถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ยังมีเวลาให้ทุกคนมามาชมงานกัน
แต่ถ้าใครที่คาดหวังว่าจะอยากได้อะไรกลับบ้านไป
เขาสวยคุณ
มี
คุณมีมีทำไมคุณพูดแบบคุณมีแผลในใจหรือเปล่าคุณเอิร์ธ
ข้างนอกไง เราไม่มีนี่
เขายังมี merch ขายอยู่นะคะ ข้างนอกมี merchandise ขายอยู่
ใช่ ไม่ใช่ merch นี่นะ
ไม่
merch
merch นี้ไหม merchandise ข้างนอกนะคะหมอนน่ารักม
มีหมอนน่ารักมาก
ใช่หมอนนี่ได้ชิงโชคด้วยนะ
าก โอเคงั้นตอนนี้มาชิงโชคตอนนี้กันก่อนโอเคและคำถามลุ้นรางวัลเข็มกลัดชาลอตของแม็กชานะคะ
อ่ะโอเค
ก็คือ รูปที่แม็กวาดเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองในจินตนาการชื่อว่าอะไร พิมพ์คำตอบไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะ ใครที่ตอบไวสุด เดี๋ยวมิ้นจะเลือกคนนั้นมาแล้วเดี๋ยวมิ้นจะทักไปหานะคะ มีสองรางวัลนะคะทุกคน
ขอย้ำว่าพิมพ์ถูกต้องเท่านั้นนะทุกตัวอักษรต้องถูกต้องสะกดอย่างถูกต้องเท่านั้นต้องภาษาอังกฤษ
โอเค
เว้นวรรคถูกต้อง
ต้องถูกต้องหมด
ไม่มาโอเค โอเค
ใช่
โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม็กมากเลยนะ ที่มาร่วมตอบคำถามวันนี้ในศิลปิน
สนุกมาก
หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนาะแวะมาดูงานกันได้นะคะ แม็กน่ารักมาก น่ารักทั้งชาลอตน่ารักทั้งแม็ก น่ารักไปหมดเลยทุกคนมาแล้วจะหลงจริงๆนะ มันแบบชาลอตน่ารักมากจริงทุกคนแนะนำให้มาดูนะคะ ก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะคะ หรือมามาพิมพ์อะไรหาแม็กก็ได้นะคะมาส่งกำลังใจหาแม็กอ่ะให้แม็กฝากช่องทางหน่อย
หามินด้วย อ่าช่องทางการติดตามก็ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ติดตาม
ชื่อ Mackcha นะคะ M A C K C H A ค่ะ ถ้าเป็น Instagram ที่มีแต่งานศิลปะจะชื่อ mackcha dot art ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ติดตามกันได้นะคะ โอเค แล้วสำหรับวันนี้มิ้นท์กับแม็กก็ต้องขอไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย มาเล่นกันเยอะๆนะ มาเล่นกัน
<laughs>